สำหรับเกมเมื่อคืนนี้นะฮะที่อาร์เซนอลนะฮะบุกไปเยือนทางด้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับผมเชื่อว่ามันมีอยู่หลายจังหวะมากๆเลยนะที่พวกเราทุกคนรู้สึกเอ๊ะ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 จริงๆนะครับผมเพราะว่ามาตรฐานการตัดสินของพรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้ดูแบบ ดูเรือนรางดูไม่น่าเชื่อถือดูย่ำแย่ที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมาเลยนะครับผมนะฮะ จริงๆแล้วในเกมเมื่อวานนี้มันมีหลายจังหวะมากๆที่ผมรู้สึกว่ากรรมการปล่อยเกินไปหรือควรจะฟาวแต่ไม่ได้ฟาวควรไม่ฟาวแต่ฟาวอะไรแบบนี้แต่จังหวะที่มันชัดเจนที่สุดคือจังหวะที่ วิตอร์ โยเคเลสหลุดเดี่ยวไปจังหวะนั้นนะฮะแล้วก็โดนโกออกมานะฮะมันค้านสายตาพวกเรามากๆนะฮะลูกนั้นมองกี่ทีกี่ทีนะฮะผมพยายามดูภาพช้าอย่างละเอียดถี่ถ้วนดูยังไงก็ได้บอลก่อนนะฮะมีการแตะบอลออกไปก่อนอย่างชัดเจนมากๆนะครับลูกนี้ผมงงมากๆนะว่าทำไมถึงไม่ได้จุดโทษนะครับเอาง่ายๆผมไม่ใช่แฟนอาร์เซนอลนะฮะแต่ผมดูลูกนี้แล้วผมรู้สึกหงุดหงิดและโมโหแทนมากๆนะฮะคือปกติลูกจุดโทษอะไรแบบเนี้ยเราดูแล้วเราวิเคราะห์ไปเรื่อยๆเนี่ยเรายังพอจะหาเหตุผลได้นะว่าแบบเฮ้ยมันโดนตรงนี้ก่อนหรืออะไรยังไงลูกนี้กรรมการวิเคราะห์ออกมาว่ามันเป็นการออกไปเล่นบอลพร้อมกัน ทั้งที่มันชัดเจนมากๆว่าวิตอร์ โยเคเลสขาขวาของเขาเนี่ยปัดบอลไปก่อนบอลพ้นการควบคุมของโกไปแล้วแน่นอนนะครับผมนะฮะแล้วก็โดนเข่าของโกออกมาเต็มๆแล้วก็คว่ำลงไปลูกนี้มันสังเกตได้อย่างเดียวอะกรรมการอาจจะแบบมองว่าไม่ใช่ลูกฟาวล์ด้วยความที่โยเคเลส เหมือนดีดตัวแบบพอจังหวะที่ล้มปุ๊บเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นมาอีกทีนึงให้มันเหมือนกุ้ง <laughs> ให้มันเหมือนให้มันชัดขึ้นน่ะแต่ผมมองว่ายังไงแล้วไม่ว่าเขาจะ action ยังไงอ่ะการที่คุณได้ดูภาพช้าเนี่ยมันชัดเจนจริงๆนะฮะว่าฟุตบอลมันพ้นการควบคุมของโกไปแล้วนะฮะลูกนี้จริงๆแล้วมันไม่เหลืองมันก็ต้องแดงแล้วนะครับแล้วก็ต้องได้จุดโทษอย่างชัดเจนมากๆนะครับก็ค้านสายตาสุดๆนะครับแล้วที่สำคัญคือเมื่อวานนี้พอลูกเกมมันเป็นอย่างนั้นนะผมมองว่าหลายๆลูกเนี่ยอาร์เซนอลดูกรรมการเนี่ยไปช่วยทางด้านของนิวคาสเซิลค่อนข้างเยอะเลยนะฮะอันนี้ผมดูเป็นกลางอยู่แล้วนะเพราะผมเชียร์แมนยูนะครับผมทำให้ผมรู้สึกว่าเมื่อวานนี้ลุ้นให้อาร์เซนอลชนะนะฮะแล้วเขาก็ทำสำเร็จนะฮะโอ้โหในนาทีบาปเหลืออีกแค่ไม่กี่นาทีก็จะจบเกมนะครับแล้วเขาก็ทำกันสำเร็จจริงๆนะครับซึ่ง มันก็เป็นอะไรที่ทำให้พวกเราดูเกมเมื่อวานนี้แล้วก็กลับมามองตัวเองนะฮะ <laughs> กลับมามองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำไมถึงไม่ได้ครึ่งอะไรของทีมเหล่านี้เลย การจ่ายบอลต่างๆของอาร์เซนอลการจ่ายบอลต่างๆของทีมใหญ่ๆในยุโรปตอนนี้ แมนยูห่างไกลความสำเร็จ ห่างไกลทุกๆอย่างกับทีมเหล่านี้นะฮะการจ่ายบอลไปเรื่อยๆเนี่ยจ่ายบอลซ้ายขวากลับมาหลังเนี่ย มันแม่นกันมากๆนะฮะทุกทีมนะโดยเฉพาะอาร์เซนอลเมื่อวานนี้คือโหจ่ายแม่นมากนะฮะแต่ละลูกแต่ทำไมแมนยูของเรามันจ่ายไม่ได้แบบนี้เลยนะมันคนละคลาสกับของเขาเลยนะครับผมนะฮะจริงๆคลิปนี้ก็ไม่ได้กะจะพูดอะไรเกี่ยวกับแมนยูหรอกนะเดี๋ยวแมนยูเราโยนไปที่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะวันนี้ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะมันเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นลีกที่สูงที่สุดของโลกนะครับผมนะฮะแต่ว่ามาตรฐานการตัดสินอะไรหลายๆอย่างมันยังค้านสายตาเราค่อนข้างมากนะครับก็หวังว่าพรีเมียร์ลีกจะ เอาลูกนี้มาเป็นบรรทัดฐานแล้วก็ลอง ผมไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วมันควรจะได้หรือไม่ได้นะลูกนี้นะแต่ถ้าเราเอาดูจากประสบการณ์ที่เราดูบอลมาลูกนี้ยังไงมันก็ต้องได้นะครับผมนะฮะก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันว่าลูกนี้ควรจะได้หรือไม่ได้ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับยังไงก็ขอทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ